สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสำหรับในวันนี้นะ แอดก็ได้นำแนวทางมาแบ่งปันกัน ซึ่งจะลงให้ทั้งหมด สอง อี พี นะคะ ก็คือ อี พี ที่ เก้า และ อี พี ที่ สิบ นะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เก้า ของงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แนวทางแอดจะตามรายชื่อแล้วก็จะเรียงตามนั้นเลยนะ อี พี นี้จะเริ่มที่แนวทางของอาม่าให้ลาภนะคะ แนวทางของโค้งสุดท้าย แนวทางของแอดบริเวณแผ่นฟ้า แนวทางของเลขปิดท้ายนะคะ แนวทางแอดชอโรด แนวทางของอาจารย์เสือน้อย แนวทางของแอดลูกแก้วล้านลานะคะ แนวทางของพ่อปรีชาซึ่งเป็นแนวทางใหม่แอดไปเจอมานะ แนวทางแอดเสกซับอันนี้เป็นทางใหม่เช่นกันนะ แล้วก็ปิดท้ายที่แนวทางเลขดับแอดเก้ซึ่งเพิ่มเติมมาสองฉบับนะคะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันนะ เริ่มที่แนวทางของอาม่าให้ลาภนะคะสำหรับเจ้านี้นะคะงวดที่แล้วต้องบอกว่าเข้าใช่ไหมเข้าตัวไหนล่ะ เข้าที่เป็นนี่ศูนย์หก สองตัวล่างเข้าตัวกลับซึ่งเป็นตัวเน้นนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่เป็นตัวรองด้วยนั่นเองนะสำหรับในงวดนี้นะคะได้มาเรียบร้อยนะอาม่าให้ลาภอาจจะได้ว่ามีท่านหนึ่งนะคะได้ขอมาลงให้แล้วนะคะใน อี พี นี้นะ ให้มาชุดเด่นนะคะก็จะมีอ่าห้าแปดกับหนึ่งแปดนะ ชุดสองตัวรองนะคะก็จะมี ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าสี่ ห้าสาม ห้าหก ห้าห้า หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งหก และหนึ่งห้านะคะ แล้วก็ชุดสามตัวให้มาสองหางเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีสามห้าสองและสามหนึ่งสองนะ เราลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะอีกไหมอามให้ลาภนะคะ ท่านที่ขอมานะลงให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับเจ้านี้ มีท่านหนึ่งขอมาอีกนะคะอ่าสำหรับคนที่เราต้องบอกว่าหลุดใช่ไหม อ่าหลุดเป็นเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าเจ้านี้แอดก็ลงให้ประจำอยู่แล้วนะคะสำหรับในงวดนี้นะ โค้งสุดท้ายให้มาแนวทางบนนะคะ เลขเด่นที่สี่รองศูนย์ให้สองตัวบนมาก็จะมีอ่าศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด นะคะส่วนชุดสามตัวนะคะอ่ามีทั้งหมด สี่หางเลยนะคะ ก็จะมี ห้าศูนย์หก เจ็ดศูนย์แปด สามสี่หก และหนึ่งสี่แปด นั่นเองนะ แล้วก็ระวังเบิ้ลบน ศูนย์ศูนย์ กับ สี่สี่ ด้วย ส่วนในทางล่างนะคะ เรามาดูให้เด่นที่สาม โอ้ ให้เด่นที่หกรองสามนะ ให้ชุดสองตัวล่างมานะคะ ก็จะมี สามศูนย์ สามสี่ สามห้า สามเจ็ด หกศูนย์ หกสี่ หกห้า แล้วก็หกเจ็ดนะคะ แล้วก็ระวังเบิ้ลด้วย สามสาม กับ หกหก นะคะ มาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้โค้งสุดท้ายจะเข้าหรือเปล่าท่านใดนะคะ ที่รอลงให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นแนวทางของ แอดบนดินแผ่นฟ้านะคะสำหรับเจ้านี้ได้มาสองฉบับฉบับแรกฝั่งซ้ายมือนั้นนะคะ ก็จะเป็นทางชุดวินสามตัวบนทั้งหมดแปดตัวนะคะ ให้มาตามนี้เลยนะคะ แปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้า นะคะ เห็นกันไหมอ่างวดนี้ก็มาดูกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะ แคปหน้าจอไปนะคะ ยกเว้นตัวเบิ้ลนะ <laughs> ยกเว้นถ้าเบิ้ลนะคะ ก็อาจจะไม่เข้าเนาะอ่ะ ต่อไปฉบับที่สองฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นแนวทางชุดเจาะสองตัวนะคะ เลขเด่นคือเจ็ดกับแปดนะ ให้สองตัวมาก็จะมี เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า แปดห้า แล้วก็แปดเจ็ดนะคะ แอดบนแผ่นฟ้างวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเราก็ลุ้นกันนะคะ ฉบับแรกหรือฉบับที่สองก็ลุ้นกันนะ ต่อไปค่ะ เรามาดูแนวทางของเลขปิดท้ายนะคะสำหรับคุณแล้วต้องบอกว่าเข้าที่เป็นแนวทางสองตัวบนตรงๆนะคะคือเก้าศูนย์นั่นเองนะ ในงวดนี้นะคะได้มานะแนวทางชุดสามตัวให้มาสามหางคือ สอง สาม เก้า สาม แปด หก และ เก้า สี่ ศูนย์นะคะ แล้วก็ชุดที่เป็นสองตัวนะก็จะมี สอง หนึ่ง สอง สาม สอง เก้า สาม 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 หก สาม แปด เก้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด แล้วก็ ศูนย์ เก้า นะคะวนกันมางวดนี้จะเข้าอีกไหม เลขปิดท้ายนะ มีใครที่รอเจ้านี้ไหม ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ แอดชวโรจน์นะคะ ซึ่งแอดได้มาเป็นแนวทาง ชุดสองตัวและสามตัวบนนะคะ เรามาดูนะคะชุดสองตัวบนตรงนะคะ ก็จะมี ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ และ หนึ่ง ห้า นะคะ แล้วก็ชุดสามตัวตรงนะคะก็จะมี ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า และ เจ็ด หนึ่ง ห้า นะคะ งวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่าแอดชวโรจน์นะคะ เจ้านี้ได้ลงให้เป็นบางงวดนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของอาจารย์เสือน้อยที่เราต้องบอกว่าเข้าเฉพาะแนวทางที่เป็นเลขเด่นเก้าใช่ไหมคะอืมเพราะว่าเก้านั้นนะอยู่ที่ หลัก สิบบนนั่นเองนะ ในงวดนี้นะคะได้มาเรียบร้อยนะคะ แนวทางเรามาดูซิกซ้ายกันก่อนนะซิกซ้ายนะคะให้เด่นที่สามร้อยสาม สองตัวมาหนึ่งตัวคือสามกับหนึ่งนะคะ แล้วก็ อ่าสี่ตัวมาสองตัวให้มาคือสาม หนึ่ง เก้า แปดนะคะ และซีกขวา ก็เป็นตัวเลขที่โดดที่เด่นนะคะ และเด่นที่หกนะ ให้ชุดสามตัวและสองตัวมาเด่นๆนะคะ เก้า สี่ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สี่ และหก เก้า นะคะ ระวังเลขหกและเก้าระวังด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูแนวทางของท่านไหน แนวทางของ แอดลูกแก้วล้านลานะคะสำหรับเจ้านี้ได้มาแบ่งปันเป็นบางงวดนะคะ งวดนี้แอดได้มานะคะ แนวทางมีตัวไหนบ้างนะ ให้มาก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง และ เก้าหนึ่ง นะคะท่านใดที่ชอบก็จัดไปนะสำหรับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง และ เก้าหนึ่ง นี้นะคะ แอดชอบเหมือนเดิมคือ เจ็ดศูนย์ กับ เจ็ดหนึ่ง นะคะ ซึ่งแอดก็ตามอยู่ตลอดนะคะอ่าต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของ คุณพ่อปรีชานะคะ ซึ่งเจ้านี้เป็นแนวทางใหม่ที่แอดไปเจอมาและนำมาแบ่งปันนะคะ มีใครที่ตามหาเจ้านี้ไหมอ่าสำหรับในงวดนี้นะคะ คุณพ่อปรีชาให้มาแนวทาง ชุด สาม ตัว สองตัวบนนะคะ ก็จะมี ห้าสี่หนึ่ง ห้าห้าสอง หกสี่เจ็ด สี่หนึ่ง สี่เจ็ด และ ห้าสอง เนาะ แล้วก็แนวทางที่เป็นแนวทางล่างนะคะ ให้มาคืออ่าห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ เจ็ดแปด เน้นที่ ห้าหก กับ ห้าเจ็ด นะคะ แล้วก็อ่ารอง หนึ่งห้า ด้วยสำหรับแนวทางบนนะคะ แอดมองไม่เห็น <laughs> ก็งวดนี้นะคะ ก็ลุ้นกันว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะ คุณพ่อปรีชานะคะ อืม ต่อไปค่ะ เรามาต่อที่ทางของแอดเสกทรัพย์นะคะ เจ้านี้เป็นทางใหม่เหมือนกันนะคะ แอดไปเจอมาชอบเลยนำมาแบ่งปันกันสำหรับงวดนี้นะคะ ให้มาอัดหนัก สอง ตัวที่ เจ็ดหก กัน เจ็ดสาม แล้วก็แนวทาง สาม ตัวนะคะก็จะมี สามเจ็ดหก และ ศูนย์เจ็ดหก นั่นเอง ใครชอบก็จัดไปนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นแนวทางใหม่นะอ่า แล้วเรามาปิดท้ายที่ทางของเลขดับแอดกาแอด แอดเก้นะคะ <laughs> ซึ่งเพิ่มเติมมา สอง ฉบับ ฉบับแรกก็จะเป็นดับหลักร้อยกาฟิลนะคะ ในงวดนี้ให้ดับที่ สอง กับ ห้า นะคะ อันนี้คือดับหลักร้อยนะ อ่าจะผ่านหรือเปล่าเราก็ลุ้นกันสำหรับงวดที่แล้วนั้นแอดไม่ลงให้นะคะ ก็เลยไม่นำมาเปรียบเทียบนะคะว่าอ่าผ่านหรือไม่ผ่านอย่างไรนะคะ แต่ว่างวดที่แล้วก็บอกว่าอ่าให้ดับศูนย์กับหนึ่งก็ผ่านนะคะ บอกก่อนเนาะอ่าแล้วก็ฉบับที่สองปิดท้ายนะคะ ก็จะเป็นดับหลักสิบบนเสือดำนะคะ งวดนี้ให้มาคือ เก้า กับหนึ่งนะคะ เก้า กับหนึ่งนะสำหรับงวดนี้เห็นไหมอืม งวดที่แล้วนั้นให้ดับที่สี่กับหกนั้นผ่านแต่ว่างวดที่แล้วแอดไม่ลงให้นะคะ ไม่ต้องตามหาเพราะว่าไม่ลงให้นะอ่าค่ะสำหรับใน อี พี นี้เป็น อี พี ที่เก้าของงวดประจำวันที่ เท่าไหร่เนาะวันที่ หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ และวันนี้แอดจะลงทางให้ทั้งหมด สอง อี พี นะ ก็คือ อี พี ที่เก้า และ อี พี ที่สิบ นะคะ ซึ่งอาจะ ลงให้ก็คือระยะเวลาจะไม่ห่างกันเกิน สามสิบ นาทีนะคะ ประมาณนี้นะ แอดจะรีบลงให้เนาะ เพราะว่า งวดนี้ค่อนข้างช้าไปนะ เพราะว่าแอดไม่ได้ลงให้ติดต่อกัน สอง วันเลยใช่ไหมคะ อ่าก็เลยช้าไปเนาะ สำหรับท่านใดนะคะที่รอทางจากแอดนะคะ แอดต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ แล้วถ้า ดูแล้วชอบนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ